สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kanie onnie นะคะ วันนี้เนี่ยพี่มาทำคลิปเกี่ยวกับทรงผมอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเลยเนาะ วันนี้พี่ก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะ 6 ทรงผมนะคะ ที่ใครๆทำแล้วก็ดูดีค่ะ จะมีทรงอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาที่ทรงแรกของเรานะคะ ทรงแรกเนี่ยพิวก็จะมัดเปียนะข้างนะคะ เป็นทรงที่คลาสสิกมากๆ แต่ว่าทำทุกครั้งก็คือดูดีแบบดูแบบว่าเรียบร้อยเนาะ ข้างที่จะถักเปียนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยทุกคนก็ต้องแบบลองว่าเอ้ยข้างไหนตัวเองแบบดูดีนะแต่พี่จะเอามาข้างขวานะคะ นี่แล้วก็ถักเปีย3เลยค่ะ แค่นี้พอนะคะทุกคนแล้วก็มัดยางเลยค่ะ นี่นะคะก็จับผมปล่อยลงมานิดหน่อยตามความสวยงามนะคะ นี่ก็จะได้ลุคแบบนี้นะคะดูเรียบร้อยน่ารักมากๆเลย ทรงผมทรงที่2นะคะ จะเป็นพี่จะมัดครึ่งหัวนะคะ แล้วก็จะติดโบแบบน่ารักน่ารักเนาะ โบที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ เจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้พี่ซื้อที่หอศิลป์นะคะ ตอนนั้นมันมีงานแบบขายของกระจุกกระจิกอะสติกเกอร์โบเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ซื้อนี้มาแต่จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ 20-30 ประมาณนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นลายเชอรี่ โอเคเราก็จะมัดครึ่งหัวก่อนเลยเนาะ ชึบจะใช้หวีนะคะ แล้วก็ใช้ยางมัดเลยนะคะ เสร็จแล้วพี่ก็จะติดโบนี้เข้าไปเนาะ แล้วก็จัดโบให้มันสวยๆนะคะ ถึงเราจะมองไม่เห็นก็ตามใช้สัมผัสใจ นี่ก็คือ finish look ของทรงที่2นะคะ ทุกคน โอ้ยน่ารักมากเลยทุกคน ดูสาวหวานมาก คือทรงอะไรก็ตามเมื่อติดโบเข้าไปนะคะ ก็จะดูหวานแหววทันทีเลยเนาะ นี่ก็เป็นทรงที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากเลย ถ้าใครแบบคิดทรงผมไม่ออกว่าวันนี้จะทำทรงผมอะไรดีนะ ก็ทรงนี้แนะนำเลยนะคะ ง่ายมากๆ ต่อไปทรงที่3นะคะ ทรงนี้เนี่ยใช้โบเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าแทนที่เราจะมัดครึ่งหัวนะคะ เรามัดหางม้าไปเลย ก็จะดูแบบว่าน่ารักแก่นๆใสๆอะไรอย่างนี้เนาะ ที่จะมัดหางม้าให้ประมาณแบบกลางๆหัวนะคะ เสร็จแล้วก็ติดโบเข้าไปเลย นี่ค่ะทรงที่3เสร็จแล้วนะคะทุกคนดูแบบว่าแก่นแก้วน่ารักเรียบร้อยมากเลยนะคะ นี่ เหมือนแบบว่า feel แบบว่า วิ่งเล่นอยู่ในแบบสวนดอกไม้อะไรอย่างนี้ทรงนี้ก็เป็นทรงง่ายๆนะคะ ที่ทำแล้วดูดีมากเลยนะคะ เราก็เพิ่มกิมมิคด้วยการแบบใส่บงใส่โบหรือไม่เราก็จะแบบอาจจะแบบติดกงติดกิฟเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่มให้หางม้าของเราเนี่ยดูมี something มากขึ้นเนาะ ต่อไปทรงที่4ของเรานะคะ ทรงที่4ของเราเนี่ยเราจะใช้ prop เพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็คือเราจะใช้น้องกิฟดำนะคะ เพราะว่าเราจะ มัดครึ่งหัวนะคะ แต่ว่าการมัดครึ่งหัวของเราเนี่ยจะใช้กิฟดำแทนเนาะ แล้วเราจะจับ ผมนะคะ ช่อตรงนี้มาความหนาว่าจะจับหนาประมาณไหนก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยเนาะ พอจับมาปุ๊บนะคะ นี่เราก็จะม้วนเข้านะคะ ม้วนเข้าหาตัวเนาะ ม้วนผมเข้าหาตัวประมาณ2รอบ3รอบประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาไปติด ไว้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอา กิ๊บดำนะคะ ติดเป็นตัว X ให้มัน cross กันไว้เนาะ จะได้ไม่หลุด แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย คือพี่เห็นไอดอลเกาหลีกับในซีรีส์เกาหลีเนี่ยนางเอกทำทรงนี้บ่อยมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงที่แบบ เปรี้ยวๆก็ได้เรียบร้อยก็ได้เนาะตามแบบว่าการแต่งตัวหรือว่าการแต่งหน้าของเรานะคะ แล้วก็เป็นทรงที่ทำง่ายมากๆนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ทำได้แล้วเนาะ มาที่ทรงที่ 5 กันแล้วนะคะ ทรงที่ 5 เนี่ยเราจะทำเป็นเปียสองข้างเนาะ แต่เปียสองข้างนี้นะคะ เราจะปล่อยชายผมให้มันยาวกว่าปกติเนาะ ปกติเราจะปล่อยไว้สักประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่นี้เราจะปล่อยแบบ ทิ้งไว้ประมาณนี้เลยนะคะ เริ่มจากถักเปียปกติเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเราจะเหลือไว้ประมาณแบบฝ่ามือนึงอย่างนี้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะมัดเลยนะ ใครที่อยากแบบว่าเปลี่ยนสไตล์การเปียแบบเดิมให้มีสีสันนะคะ นี่แล้วก็แบบทิ้งไว้นี่ให้มันเป็นแบบถ้าเราทำลอนอย่างนี้ด้วยนะคะมันก็จะเป็นลอนเนาะนี่น่ารักแบบเป็นผู้ๆอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะลุคที่ 5 ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่แนะนำลุคนี้ว่าให้ลอน แบบ loose curl อะค่ะลอนคลายๆเอาไว้ด้วยเนาะมันจะได้แบบว่า มีกิมมิคตรงปลายผมเนาะ ไอพิวก็สอนทำลอนคลายไว้แล้วนะคะ นี่กดไปดูได้เลย มาถึงทรงที่ 6 ทรงสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ ทรงนี้เนี่ยพิวมี prop อีกแล้ว prop ของเราก็คือ นี่ค่ะ อันนี้คือผ้าคาดผมแบบลวดดัดนะคะ นี่ข้างในจะมีลวดเห็นไหมมันจะแบบว่าดัดได้นะคะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นลายแบบว่าพืชพันธุ์ดอกไม้นะคะ นี่ มีอยู่ลายเดียวนะเบ็ดเสร็จแล้ว ก็สิ่งนี้นะคะสามารถมาทำอะไรได้ สิ่งนี้เนี่ยทำได้หลายอย่าง แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็นคาดผมนะคะ จะบอกว่ามันมี2แบบด้วยกันเนาะ แต่จริง2แบบเนี้ยมันก็แอบคล้ายกัน แต่มันจะมีจุดที่ต่างกันนิดเดียวนะคะ อันแรกเนี่ยเราก็ เอาน้องนะคะไปไว้ตรงกลางหัวอย่างนี้เลยอะวาง fresh พอวางลงไปแล้วเนี่ยเราก็เอาสอดเข้าไปในผมนะคะ ซึ่งจะต้องแบบแบ่งผมนิดนึงเป็นนึงนะ ต้องแบ่งผมแบบ มาข้างหน้าสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาน้องเนี่ยชึมไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาเข้าไป ในหัวอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยก็ไปบิด เกลียวมันข้างในนะคะ บิดบิดบิด ชึบ เรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเนาะแป๊บนึงนะ นี่นะคะทุกคนเห็นเปล่า นี่มันจะแบบ บิดบิดอย่างนี้นะคะไว้ข้างหลังเนาะ อาจจะเก็บไปข้างๆก็ได้เพื่อความ เรียบร้อยนะคะแต่เก็บไปข้างๆหลุดเลยนี่ <laughs> ก็ ม้วน บิด ตรงลวดนะคะแล้วก็ทิ้งไปอย่างนั้นแหละเนาะ หมุนให้แบบแน่นๆเลย นี่ทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เหมือนในรูป IG ล่าสุดของพิวนะคะรูปนี้นะพิวก็ทำแบบนี้นะคะน่ารักมาก นี่นะคะนี่ ส่วนแบบที่สองนะคะที่สามารถทำได้เอาออกมาก่อนเนาะ คล้ายๆแบบนั้นเลยแต่แบบเมื่อกี้เนี่ยคือมันจะมีผมเหลือมาข้างนอกแล้วแบบเราแปะตรงนี้ไว้ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแต่แบบที่สองนะคะเราจะเอาไป ข้างหลังให้หมดเลยค่ะ เราก็แปะข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาผ่านตรงหูเลยอย่างนี้ แล้วก็ มา หมุน หมุน <laughs> หมุน หมุนลวดเข้าไปนะคะ นี่อันนี้ก็จะได้อีกสไตล์หนึ่งนะอันนี้ก็จะคือผมจะไม่มาอยู่ข้างหน้าเลยจะอยู่ข้างหลังไปเลยนะคะนี่แบบนี้ก็จะได้แบบ อีกสไตล์หนึ่งเลยเนาะนี่ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ6ทรงผมที่ใครๆทำแล้วก็ดูดีค่ะบอกเลยนะคะว่าแต่ละทรงผมเนี่ยทำง่ายนะคะแล้วก็น่ารักดูดีเรียบร้อยคือแบบทำแล้วดูแบบ มีระดับประทับใจมากเลยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย